ครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราภาษาชาวบ้านบอกฉลองวัด ก็คือทุกๆปีเราก็จะมี ประเพณีที่เราจะได้มาร่วมกันที่วัดไม่ว่าจะวัดใดก็ตามเพื่อทำการระลึกถึงโมทนาคุณเฉลิมฉลององค์อุปถัมภ์ของวัด แน่นอนวัดของเรา มีชื่อวัดดวงพระทัยของพระแม่มารี ก็เป็น จริงวันฉลองดวงพระทัยพระแม่มารีนั้นก็เป็นวันฉลองต่อจากพระฤทัย เดือนมิถุนาปลายเดือนนั้น แต่ว่า วัดของเราก็เลื่อนมาฉลองตรงนี้ก็เข้าใจว่าคงจะเพื่อความสะดวกเป็นวันหยุดและเป็นวันแม่แห่งชาติและเป็นวันที่จะ
เป็นหนึ่งเดียวกันได้จะร่วมจิตร่วมใจ
ทุกคนมาจำนวนมากก็เป็นได้นะครับอย่างไรก็ตาม เราก็มาณที่นี้แล้วพร้อมแล้วแล้วก็มากันเป็นจำนวนเยอะด้วย สิ่งสำคัญกิจกรรมที่ ทำในวันฉลองวัดเนี่ยในทุกๆวัด ถ้าพ่อจะถามว่าอะไรสำคัญที่สุด ก็เชื่อว่าพี่น้องคงตอบได้ก็จะบอกว่าบูชาขอบคุณพระเจ้าโมทนาคุณพระองค์เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วแล้วก็เป็นความเป็นจริงเช่นนั้น แต่แม้กระนั้นก็ตามปีหนึ่งมีฉลองวัดครั้งหนึ่งก็จะมีการตระเตรียมมีการที่จะ เตรียมจิตใจเตรียมภายนอกตกแต่งตะกี้พ่อมาก็เห็นเต็นท์ใหญ่ที่หน้าวัดนี้ก็ถามว่าอันนี้มีคุณพ่อท่านหนึ่งก็ถามบอกอันนี้ชั่วคราวหรือว่าถาวรเพราะว่าเห็นว่าก็ปักหลักฐานอย่างดีทีเดียวก็ถามสภาวัดก็บอกว่าเป็นชั่วคราวแต่ว่าทำอย่างแข็งแรงแล้วก็สูง ปีก่อนๆก็เตี้ยๆก็ร้อนกว่านี้ปีนี้ก็ ช่วยให้บรรยากาศต่างๆก็ดีขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ เราได้เตรียมภายนอกที่เราเห็นมีจัดดอกไม้สวยงามและก็มีเตรียมจิตใจที่จะให้พี่น้องสำรวจวัดนี้เองจะได้ เตรียมตัวของตนเองเพื่อจะได้เฉลิมฉลองโมทนาคุณพระเจ้าอย่างดีอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพ่อก็เชื่ออย่างนั้นว่าเป็นสิ่งที่เราเข้าใจและทุกคนก็รู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญ และ สิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่เวลาเขาเตรียมฉลองวัดเนี่ย เขาก็จะประชุมสภาภิบาลแล้วก็จะบอกว่าปีนี้จะเชิญใครเป็นประธานฉลองวัด ก็หลายๆแห่งก็ทำอย่างนั้นและพ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นความคิดใครที่เชิญพ่อมาเป็นประธานฉลองวัดในปีนี้ ก็ไม่เป็นไรก็เมื่อเชิญนะครับก็แสดงว่าเขาก็เห็นว่าเราคงมีประโยชน์บ้างที่จะ มา ให้ข้อคิดหรือว่ามาพูดมาพบปะ ก็ ยินดีที่จะรับคำเชิญแล้วก็มา ร่วมพิธีกับพี่น้องที่นี่กับบรรดาพระสงฆ์บรรดาคุณพ่อซิสเตอร์และทุกๆท่านที่นี่นะครับ แน่นอนเข้าใจว่าการ ตกลงกันว่าจะเชิญใครเนี่ยคงพิจารณาหลายอย่างเหมือนกันประการแรกก็คือ เทศดีไหม เทศมันไหมเทศสั้นหรือเทศยาว ใช่ไหม แต่มีหลายคนยักหน้าแสดงว่าใช่ เวลาบอกเชิญพ่ออะไรมาเทศเดี๋ยวเทศมันๆเลยนะไม่รู้เทศมันๆหมายความว่าไงพ่อก็ไม่ทราบนะครับคือ ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นความต้องการของพี่น้องที่อยากจะมีอะไรที่มัน ได้ไปบ้างสำหรับการมาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในโอกาสต่างๆนะครับเพราะนั้นวันนี้จะเทศสั้นหรือเทศยาวเทศมันหรือไม่มันพ่อไม่ทราบนะครับแต่ว่า พ่อก็จะแบ่งปันให้กับพี่น้องในความคิดในความรู้สึกในความเชื่อของคนคนหนึ่งจากประสบการณ์ที่มีนะครับในชีวิตจะ เป็นอย่างไรนั้นพ่อก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านะครับเมื่อ รับคำเชิญก็ต้องทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดในฐานะเป็นเครื่องมือที่พระเป็นเจ้าเรียกมาตรงนี้ พี่น้อง ถ้าจะถามว่าเราฉลองวันนี้ฉลองดวงพระทัยของแม่พระเนี่ยฉลองอะไรพี่น้องเคยเห็นรูปมีรูปหัวใจคู่นะหัวใจหนึ่งก็คือ พระฤทัยและอีก ข้างหนึ่งก็เป็นดวงไทยดวงพระทัยของแม่พระเขาจะคู่กันทำคู่กันอยู่นะครับ ทั้งสองดวงนี้หัวใจทั้งสองดวงนี้ไม่เหมือนกันนะ ประการแรกคือเป็นหัวใจของสุภาพบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่คือเยซู ดวงหนึ่ง อีกดวงหนึ่งคือเป็นหัวใจของสุภาพสตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ คือดวงหทัยของแม่พระดวงพระทัยของแม่พระ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือดวงใจหรือว่าหัวใจทั้งสองดวงนี้เหมือนกันคือ มีความรัก ต่อผู้อื่น นะไม่ใช่รักตัวเองเป็นสำคัญแต่ว่ารักต่อผู้อื่นแล้วก็ ไม่ใช่รักเพียงแค่ในหัวใจแต่ว่ารักด้วยชีวิตรักด้วยการปฏิบัติรักด้วยการกระทำนะพ่อเชื่อว่าไม่มีใครเถียงหรอกอันนี้เพราะว่าเป็นความเป็นจริงอย่างนั้นเรารู้จักแม่พระอย่างดีแล้วแล้วก็คิดไปอีกว่าในสังฆมณฑลของเราเนี่ยหรือในประเทศไทย เพราะว่าวัดที่มีแม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์เนี่ยนะ มีน่าจะสัก 30-40% นะสมมติมี100วัดก็น่ามีสัก 30-40 วัด มีสั่งกรุงเทพของเราสังฆมณฑลกรุงเทพเนี่ยมีกี่วัดไปนับกันเองนับไม่ถ้วนนะครับมีเป็น10 วัดนะวัดเรามีเท่าไหร่ก็ไปดูนะครับน่าจะสัก 20-30% ที่เป็นแม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์ และที่บอกตะกี้ว่า เราฉลองดวงใจของแม่พระ ซึ่งเต็มเปี่ยมซึ่ง ล้นไปด้วยความรักต่อผู้อื่นไม่ใช่ต่อตัวเอง ชีวิตของแม่พระคงไม่ต้องเล่าเราเข้าใจแล้วเรารู้แล้วพระนางเป็นใครเป็นยังไงนะครับเราก็ฟังกันมาหลายครั้งหลายหนจนกระทั่ง เข้าใจแล้วก็สามารถพูดได้ด้วยซ้ำไปนะ ในวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เรา เห็นในพระวรสารที่เราฟัง พระองค์ ทำอัศจรรย์เปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น ที่งานเลี้ยงงานมงคลสมรสแห่งนั้น เราก็รู้ว่า งานเลี้ยงแล้วก็ เหล้าองุ่นนั้นสำคัญ เป็นเครื่องดื่มที่จะทำให้ ควบคู่ไปกับการฉลองสำคัญแล้วก็เป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดมันไม่พอก็เหมือนกับที่เราจัดงานเสร็จแล้วอาหารไม่พอเนี่ยเจ้าภาพก็หน้าแตกใช่ไหมก็หน้าแตกในนั้นก็บอกว่า พระเยซูกับแม่พระก็ไปตรงนั้นด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเหล้าองุ่นมันขาดไปมันหมดแล้ว แม่พระก็เข้าใจและด้วยความสงสารด้วยความเห็นใจเจ้าภาพก็บอกพระเยซูกระซิบว่า เหล้าองุ่นเขาหมดแล้วแม่พระรู้ว่าพระเยซูเนี่ย สามารถทำอะไรก็ได้ แล้วพระเยซูก็ไม่ได้ทำทันทีก็ตอบว่ามันเรื่องอะไรของแม่เรื่องอะไรของก็เป็นเรื่องของเจ้าภาพแต่แม่พระก็รู้ว่าพระเยซูจะทำอะไรก็บอกคนใช้นะ ไปทำตามที่เขาจะบอก พระเยซูก็สั่งให้ตักน้ำใส่ตุ่มว่า6 ใบแล้วก็ ตักไปแจก จนกระทั่งทำความแปลกใจใช่ไหมให้กับแขกผู้มา ร่วมงานนั้นเจ้าภาพก็ไม่เสียหน้าแล้วก็มีแขกเหรื่อก็ บอกว่าบอกเจ้าบ่าวบอกงานเลี้ยงที่ไหนเขาก็เอาของดีมาก่อน พอกินกันเมาไม้แล้วก็เอาอะไรมาก็ได้จะทำความคิดของคนทั่วไปเป็นอย่างนั้นแต่ทำไมคราวนี้ท่านเอาของดีไว้ที่หลังเลย พี่น้องตรงนี้มันก็มีข้อคิดแหละสำหรับเรานะ ในข้อคิดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านของเราก็คือต้องจำไว้ว่าสิ่งไหนก็ตามเนี่ยถ้ามาจากพระเป็นเจ้า ไหมมาจากพระเป็นเจ้าเนี่ยมันย่อมยอดเยี่ยมย่อมดีเด่นกว่ามาจากมนุษย์เยอะแยะ อันนี้เป็นความเป็นจริงนะใช่ไหมเราเห็นจากประสบการณ์ในชีวิตของเราหลายครั้งหลายหนเราต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปั๊บเรารู้สึก เสียใจรู้สึกบ่นว่าพระบ้างอะไรบ้างแต่ ผลที่สุดแล้วมันก็มีเกิดเหตุการณ์อะไรที่มัน ทำให้ สิ่งที่เราไม่สมหวังเนี่ยมันเป็นความดีสำหรับเราก็ได้เพราะมันมาจากพระ ตัวอย่างที่เขา เคยเล่ากันเนี่ยเขาบอกใช่ไหมคนหนึ่งพลาดเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์หรือเปล่าตรงนั้นก็แล้วแต่เนี่ยนะเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า ไม่หายไปยังอยู่อีก200กว่าคนหายไปตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเป็น สิ่งที่มาจากพระเขาถืออย่างนั้นเขาคิดอย่างนั้นในความเชื่อก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้อง พ่อจึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราทุกคนพอจะเข้าใจได้ว่า สิ่งที่มาจากพระเนี่ยเอาเข้าใจง่ายๆตามภาษามนุษย์เนี่ย ย่อมดีกว่าสิ่งที่มาจากมนุษย์ความคิดของมนุษย์นั้นก็จะ สู้หรือว่าเปรียบเทียบกับความคิดของพระเจ้าไม่ได้นะนี่ประการที่อยากจะบอก แล้วก็อีกพี่น้องใน ชีวิตของแม่พระไม่ใช่ มีเฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นแต่แม่พระกับพระเยซูเจ้านั้นพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆใน ดวงใจของแม่พระดวงพระทัยพระเยซูนั้นพ่อคงไม่ต้องอธิบายแต่ว่าดวงใจของแม่พระเนี่ย ก็เป็นดวงใจที่ชิดสนิทแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าจริงๆใช่ไหม ตั้งแต่แรกเริ่มนะก็บอกดวงใจของแม่พระเนี่ยมีความวิตกกังวลมีความ ทุกข์มีความกังวลเกี่ยวกับ ชีวิตที่ต้อง อยู่กับพระเยซูชีวิตที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเนี่ยใช่ไหมจนกระทั่งเขาก็มีการระลึกแล้วก็บอกว่าแม่พระเนี่ยมีความทุกข์มีความทุกข์มีเหมือนกับ ดาบเจ็ดด้ามที่เสียบไปในดวงใจแล้วเขาก็พยายามอธิบายบอกว่าเปรียบดาบแรกก็คือ คำทำนายของผู้เฒ่าซิเมออนที่บอกว่าบุตรที่จะเกิดมาเนี่ยนะบุตรคนนี้บุตรคนนี้จะเติบโตขึ้นและจะเป็นที่ขัดแย้งของคนเป็นอันมากใช่ไหมแล้วก็จะ ตัวท่านเองตัวแม่พระที่จะรับความทุกข์ระทมเพราะบุตรคนนี้ใช่ไหม อันนี้ดาบเล่มแรกเล่มที่สองก็คือตอนที่พระเยซูหายไปขณะที่กลับมาจาก กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็กลับไป สำรวจประชากรแล้วกลับมาพระเยซูก็หายไปอายุ12นั่นก็กังวลลูกหายไปอ่ะลูกหายไปก็แน่นอนผู้เป็นแม่ ก็ต้องกังวล เสร็จแล้วก็ไปพบอันนั้นก็ดาบเล่มที่สอง เล่มที่สามก็บอกว่าขณะที่ พระเยซูเจ้า พระองค์ ทรง ถูกจับแล้วก็ถูก แบกกางเขนไปตามกัลวาริโอที่เจอระหว่างทาง เล่มที่สี่เขาบอกขณะที่ ยืนอยู่เชิงกางเขน เล่มที่5รับพระศพ ใช่ไหม เล่มที่7เล่มที่6แล้วก็เล่มที่7ก็ฝังในคูหาเล่มที่6หายไปไหนหนึ่งเล่มก็ไม่รู้ ใช่ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจไหมใช่ไหม คือ จริงๆแล้วก็มี7เล่มนะอย่างที่บอกเนี่ยนะครับแต่ว่าพ่อก็ จำมาได้ 6-7 เล่มอย่างนี้แต่เอาเป็นว่าแม่พระเนี่ยมีชีวิตและมีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าตั้งแต่พระเยซูเกิดเลย เล่มแรกเล่มหายไปเล่มหนึ่งเล่มตอนหนีไปอียิปต์ที่เฮโรดจะฆ่าแล้วก็หนีไปอียิปต์แม่พระก็กังวลมากเลยใช่ไหมหนีไปอียิปต์นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวใจของแม่ เมื่อรู้ว่าลูกกำลังจะเจอนู่นเจอนี่แล้วก็เห็นจริงๆเจออย่างนี้ แน่นอนผู้ที่เป็นแม่ก็คงจะ ทุกข์ระทมและเราก็รู้ว่าแม่พระก็พบทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกคร่าวๆเนี่ย ถ้ามองมุมกลับพ่อมักจะบอกว่าถ้าเรามองมุมกลับเราเปรียบตัวเราเหมือนแม่พระอยู่ในสถานะอย่างนั้นและมีลูกเราที่จะเป็นอย่างนั้นพ่อเชื่อว่าพวกเราคงทนไม่ได้หลายคนตายไปก่อนแล้วนะ ทนไม่ไหวและตายไปก่อนแล้วแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ เรามาตรงนี้มาด้วยความชื่นชมยินดี มาด้วยความสำนึกในพระพรในพระเมตตาที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเรามี แม่พระเป็นเสมือนเป็นเหมือนหรือว่าเป็นคนกลางที่จะคอย เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราเพราะฉะนั้นการฉลองวัดมันคงไม่ใช่ฉลองวัดหลังนี้ก็สวยข้างในก็สวยข้างนอกก็สวยแต่สภาภิบาลก็บอกว่ามันเก่าแล้วนะมันจะพังแล้วอะไรแล้วนะครับก็บอกไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็คิดว่าทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์จะ ทรงมีแผนการนะครับก็ อยากจะบอกสุดท้ายในบทเทศวันนี้ก็คือพี่น้อง เรา เป็นคริสตชนเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าเรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้า เรามั่นใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้นมาจากพระเป็นเจ้า และเมื่อมาจากพระเป็นเจ้าสิ่งที่มาจากพระเป็นเจ้าเราก็น้อมรับด้วยความชื่นชมยินดี ความทุกข์ยากลำบากที่มีในชีวิตมันจะอยู่กับเราไม่หายไปไหน แต่ว่าพลังหรือพระพรที่เราได้รับจากพระเป็นเจ้า มันทำให้เราสามารถมีความเข้มแข็งที่จะ อยู่กับความทุกข์ยากและสามารถ เอาชนะความทุกข์ยากลำบากต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแล้วก็สามารถก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยการเป็นพยานด้วยการพร้อมที่จะยืนยันถึงความรักของพระเป็นเจ้า โดยมี แบบอย่างที่สำคัญก็คือแม่พระก็เป็น แบบอย่างให้เราแล้วที่เราเห็นชัดเจน ในชีวิตของพระนาง เป็นต้นเวลาที่หลายคนส่วนใหญ่ก็เป็นบนมาลีหรือว่าอ่านประวัติของแม่พระเราก็รู้ว่าพระแม่นั้นเป็นมารดาและเป็นมารดาผู้ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นวันนี้ก็จึงขอให้พระแม่นั้นยังคงอยู่ในหัวใจของเราอยู่กับเราและก็เป็นมารดาของเราพร้อมที่จะ เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อชีวิตของเราไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น คนจะเข้าใจผิดคนจะด่าจะว่าคนจะติฉินนินทาหรือว่าเราอาจจะมี ความทุกข์ยากอันสืบเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาใดๆก็ตามนั้น ก็ขอพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางคำเสนอวิงวอนของพระนางมารีเพื่อ ชีวิตของเราจะสามารถก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจด้วยความอดทนและด้วยความเข้มแข็งเพื่อเราจะทำให้ สังคมหรือว่า หมู่บ้านหรือว่าชุมชนของเราในทุกๆแห่งทุกๆวัดนั้นเป็นชุมชนที่จะมีพระเป็นเจ้ามีพระแม่และเป็นชุมชนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนพี่น้องรอบๆข้างไม่ว่าเขาจะเป็นใครศาสนาไหนก็ตามและเป็นบุญของผู้ที่เป็นพยานและยืนยันถึงความรักและความ เมตตาของพระองค์เพราะพระเป็นเจ้าจะทรงรับผู้นั้นและทำให้ผู้นั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรในสวรรค์